ก่อนหน้านี้ประมาณสัก2 วัน 3 วันที่ผ่านมานะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆนานาคุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าจะมีถ้ำแห่งหนึ่งลักษณะเหมือนงูเนี่ยขดอยู่
เหมือนกับเป็นเกล็ดงูแล้วเป็นเหมือนโหเหมือนพญานาคเลื้อยอยู่เงี้ย
พื้นผิวลวดลายเนี่ย
ใช่
เหมือนงูใหญ่ขดอยู่
พบป่าบังบด
คืออะไร
ป่าบังบดเขาก็จะเชื่อเป็นประตูมิติ
อันนี้คือทางเข้าที่พี่ดาบอก
ใช่ใช่ค่ะทางเข้าสู่เมืองลับแล
ทางเข้าสู่เมืองลับแล
ต่อไปเราก็จะไปสู่ดินแดนของเขา
นั่นแปลว่าเราขึ้นนาคาถ้ำนาคาเนี่ยเราจะผ่านเมืองลับแล ถ้าคุณมานั่งตรงผมนะ
จะรู้สึกเลยนะ
คุณจะรู้สึกถึง เหมือนมีงูใหญ่อะ
หลับอยู่
ยิ่งกว่าอนาคอนดานะ
มันเป็นทางเชื่อมของมิติอะ
ทางเชื่อมของมิติ
ใช่มันเป็นทางที่เทวดาเขาเดินอะ
เนี่ยเหรอ
แล้วพอเราไปนั่งเราจะได้รับพลังจากเขาเพราะเขายินดีจะให้
ตาติยมีพุทธังสรณังกัจฉามิตติมีธัมมังสรณังกัจฉามิ
เป็นเครื่องผ้าแล้วก็มีผ้าพาดสีเขียวอะ ยืนซ้อนมาเมื่อกี้เลยก็เลยต้องถอยมา
ใคร
ขนลุกเลย
น้องอิ๋มรู้สึกได้ถึงว่า มันน่ากลัวกว่าไปบ้านผีอีกอะ
จริงเหรอพี่ขวัญ ขนลุกอะ